สำหรับความพิเศษของรุ่นใหม่นี้ที่ผมรู้สึกว่า ส่วนตัวแล้วรุ่นเดิมที่ผมใช้อยู่เนี่ยพวงมาลัยอ่ะมันปรับได้แค่สองทิศทางก็คือขึ้นลง แต่คันนี้เขาเพิ่ม ใกล้ไกลได้ด้วย ซึ่งตรงนี้บอกเลยว่า มันสามารถปรับได้ปุ๊บชีวิตเปลี่ยนเลยครับท่านั่งขับสบายมากขึ้น แล้วก็ ด้วยความที่เราเป็นคนขายาวครับ เราต้องยืดเบาะถอยหลังไปค่อนข้างเยอะ ทีนี้พอค่อนข้างเยอะถ้าเกิดพวงมาลัยมันหดเงี้ยเท่ากับเราเหมือนต้องเหมือนต้องแบบค่อมหลังค่อมขับ ทีนี้พอเขาปรับได้เนี่ย ผมรู้สึกว่าการขับขี่ครั้งนี้สบายมากขึ้นเลย และขณะเดียวกันคือแป้นคันเร่งกับแป้นเบรกเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะ อยู่อยู่ในระดับที่ต่างกันพอสมควร พอพอเราปรับเบาะถอยมาได้เยอะขึ้นพวงมาลัยปรับมาได้เยอะขึ้นทำให้การขับขี่หายเมื่อยได้มากขึ้นเยอะๆเลยครับ ต้องบอกเลยว่า แตกต่างท่านั่งการขับขี่แตกต่างจากตัว ORA Good Cat ตัวก่อนหน้านี้พอสมควรครับ เพียงแค่การปรับพวงมาลัยใกล้ไกลได้ เปลี่ยนแปลงไปได้เยอะมาก